เตรียมไฟล์ยังไงก่อนส่งขายสต็อก เดี๋ยวนี้เราจะมาเตรียมไฟล์งานส่งขายกันนะครับผม โดยวันนี้เราจะใช้โปรแกรม Adobe Bridge นั่นเองเนาะ ในส่วนนี้นะฮะผมจะมีทั้ง JPEG นะครับ QuickTime เป็นวิดีโอด้วยนะส่ง Footage ด้วยนะฮะ PNG ด้วยนะฮะ และไฟล์ต่างๆเลยมีทุกรูปแบบ เราจะทำพร้อมๆกันเลยทีเดียว มาถึงเราก็เลือกทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าไฟล์ของเรานั้นเป็นสไตล์เดียวกันนะครับผม เรามาดูที่โซนด้านนี้นะฮะ เราจะอยู่ที่หัวข้อ ไอ พี ที ซี Call นะฮะผม ส่วนสำคัญเลยนะฮะที่เราจะต้องใส่เข้าไปนะฮะ ก็จะมี description นะ keyword และ title นะฮะผม ซึ่งถ้าใครนะจะส่งใน iStock หรือ Getty Image นะฮะ จะต้องใส่อีก สอง ตัวเข้าไปนั่นคือ date create นะฮะผม แล้วก็ country นะครับผม งั้นเราเริ่มใส่ที่เราใส่ได้กันก่อน เช่น country นะ เราก็ใส่ไปเลยนะ Thailand นะครับผม ซึ่งเว็บอื่นนะ เว็บสต็อกอื่นเขาจะไม่ถามหรอก แต่ว่าเว็บทาง iStock กับ Getty Getty Image จะถามนะฮะผม ถ้าเราใส่เข้าไปแล้ว เราก็ไม่ต้องกรอกอะไรนั่นเองเนาะ ซึ่งวันที่เนี่ยเราก็ใส่ทั้งหมดทุกไฟล์เลยไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะฮะผม งั้นเดี๋ยวผมใส่วันนี้เลยนะครับผม ส่วน description กับ title นะ เดี๋ยวเราจะใส่ทีหลังนะ แยกเป็นไฟล์ๆไปนะ ต่อไปจะเป็นช่อง keyword นะฮะที่เราจะใส่นะ มันจะคล้ายๆกันอยู่นะฮะผม วิธีการหา keyword เนี่ย ถ้าเรารู้อยู่แล้วเราก็สามารถใส่ไปได้เลยนะ แต่ถ้าเราไม่รู้ก็เราสามารถไปใช้ keyword tool หรือว่าเว็บ my keyword tool ก็ได้นะฮะผม ซึ่งวันนี้นะผมจะใช้ shutterstock นะฮะผมเราเข้าไปที่ shutterstock contributor ของเราได้เลยนะฮะ เรามาที่มุมขวาตรงนี้นะ จะมี keyword tool กดตรงนี้ก็ได้นะฮะ หรือจะไปที่ portfolio แล้ว keyword suggestion ก็ได้ ซึ่งในหน้านี้นะ เราจะมีช่องใส่ keyword นะ my keyword อยู่ตรงนี้ แล้วก็ประเภทต่างๆที่เราจะเลือกหา ซึ่งเดี๋ยวผมเอาอเลยนะฮะ เราก็ใส่เข้าไปนะ ในส่วนที่คิดว่าเราจะจะใช้นะครับผมก็เราก็ใช้คีย์บอร์ดพิมพ์ได้เลยเป็น ทู ดี coin นี่นะฮะ แล้วก็เป็น coin อย่างนี้นะฮะ เราใส่ส่วนที่คิดว่าที่คิดว่ามันจะเข้ากับงานของเรานะ ซึ่งพอเราใส่ไปแล้วสักระยะหนึ่งเรานึกไม่ออกนะ เราสามารถ search หาตรงนี้ได้นะ เช่น ทู ดี coin นะ แล้วก็กราฟก็ได้นะ เราจะต้องเลือกทั้งหมด สาม ภาพขึ้นไปนะ ที่มันคล้ายๆกับของเรานะ เราลองดู คลิกเลย พอเราคลิกเลือกนะ มากกว่า สาม ภาพขึ้นไป เราจะมีตัวแนะนำ keyword ของเขา แล้วก็มีอย่างอื่นที่คิดว่าน่าจะใช้ได้นะ แล้วก็ลองเลือกดูเป็นชาร์ตนะ ก็คือเป็นกราฟ การ manage เหรอ management diagram profit หรืออะไรต่างๆนะ เราสามารถดูได้นะ นี่กราฟเป็นสต็อกได้ economic นะ ความเสี่ยงอย่างเงี้ยฮะ เราใส่ได้นะทุกคน ผมแนะนำให้อยู่ที่สักราวๆสี่สิบห้า นะ keyword ตรงนี้นี่สัก สี่สิบห้า นะกำลังสวย ซึ่งถ้าเรายังไม่ครบนะครับผมเราก็สามารถ search หาใหม่ได้นะนี่แล้วเราก็ลองติ๊กดูภาพเขาสวยๆทั้งนั้นเลยดูดิ แล้วเราก็ทำการ ใส่เข้าไปนะ ให้ครบสักราวสี่สิบห้านะกำลังสวยมากกว่านั้นก็ได้นะทุกคน ซึ่งพอเราได้มาแล้วผมจะอยู่ที่ราวๆสี่สิบ สี่สิบแปดตัวนะเรากด copy ตรงนี้ได้เลยเนี่ย แล้วกลับไปที่ Adobe Bridge นะครับผมเราก็มาใส่ตัวช่อง keyword นะทุกคนกด paste ได้เลยนี่จะมาครบแล้วแล้วก็กดถูกต้องนะติ๊กถูกไปนะให้มันฝังไปที่ไฟล์ของเรานั่นเอง เราเช็คดูนะนี่เห็นไหมไฟล์มันมีติดแล้วนะแต่สิ่งที่ทำต่อไปนั่นคือ description นะฮะแล้วก็ title title นะฮะกับชื่อของมัน ซึ่งจริงๆแล้วในไฟล์ของผมมีชื่ออยู่แล้วนะผมตั้งชื่อไว้หมดแล้วนะฮะแต่ว่ามันยังไม่ฝังไปในไฟล์เวลาเราส่งไปนะฮะมันก็จะไม่ถูกอ่านค่านั่นเองเนาะค่ามันก็จะ มองไม่เห็นนั่นเองนะครับเราก็ทำการทำทีละไฟล์เลย เราก็กดแค่กด copy นะทุกคนแล้วเราก็กดวางที่ title นะ แล้วก็ description ตรงนี้ซึ่งเราอาจจะใส่ description เพิ่มก็ได้นะฮะเพื่อง่ายต่อการค้นหาได้นะครับแต่ว่าผมยังไม่ใส่นะผมแค่นี้ละ ก็กดติ๊กถูกนะแล้วก็ไล่ไล่ทำทุกไฟล์เลย เพียงเท่านี้นะเราก็เสร็จแล้วเราอาจจะ double check ดูก็ได้นะว่าทั้งชื่อทั้งอะไรต่างๆเข้าไปแล้วหรือยังนะ แค่นี้เราก็พร้อมที่จะไปส่งขายกันแล้วทุกคน ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปการเตรียมไฟล์นะจะหยุดที่ตรงนี้ก่อนก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวเราไปส่งงานขายกันบ๊ายบาย